สวัสดีครับพบกับลุงเกษตรชวนปลูกนะครับ วันนี้ลุงเกษตรจะมาชวนปลูกพืชอยู่ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ฮะ เนี่ย นี่คือกล้วยหอมแคระนะครับกล้วยหอมแคระ กล้วยหอมแคระนี่ก็เป็นพืชที่น่าปลูกเพราะว่าสามารถที่จะเป็น ไม้ประดับเป็นไม้มงคลแล้วก็เป็นไม้ผลเป็นสามอย่างในตัวเดียวกันครับ ตรงนี้ลุงเกษตรก็แนะนำแล้วก็ชวนท่านปลูก เพราะว่ากล้วยหอมแคระเนี่ยมีความสูงไม่เกินหนึ่งเมตร ก็จะให้ผลผลิต นะออกเครือนะครับในหนึ่งเครือก็มีประมาณสักสิบหวี ในหนึ่งหวีก็มีประมาณสักสิบถึงสิบสองผล เพราะฉะนั้นจึงเป็นกล้วยหอมที่น่าปลูกและรสชาติอร่อยด้วยนะครับ นะการดูแลรักษาก็ง่ายมากและข้อสำคัญกล้วยหอมแคระเนี่ยก็ถือว่าเป็นไม้แห่งความเชื่อไม้แห่งการโชคลาภ ถ้าใครได้ปลูกแล้วนะครับก็ถือว่ามีความเชื่อว่างานทุกอย่าง จะกล้วยๆไปหมดครับปัญหาอุปสรรคจะไม่มีจะผ่านไปได้ดีเขาเรียกกันว่าผ่านแบบฉลุยไปเลยนะ เรื่องทุกอย่างจะเป็นเรื่องกล้วยๆนะครับ เดี๋ยวลุงเกษตรจะ มาชวนท่านปลูกกันนะครับอย่าลืมปลูกกันนะครับตัวนี้กล้วยหอมแคระนะหาปลูกไว้ครับ รับรอง เยี่ยมจริงๆครับ